ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะลอยแล้วนะคะกำลังจะรอเรือข้ามฟากอยู่ แม่แม่ขึ้นเรือกันพร้อมแล้วค่ะ
ไม่คนอื่นแล้วก็คนอื่นก็จะ
ได้นอนกันไหมแม่คืนเนี่ย
ไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอน
แล้วแมวไม่ต้อง
ตื่นเต้น
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
เอาฝนมานะ ไม่ต้องแห่นางแมวนะวันเนี้ย
เมื่อกี้พี่น้ำชาจ่ายให้ใครพี่
แต่เรียกผลเลยจะไล่ผล
อ๋อ
แม่สุด้วยป่ะเอาเอา
ใช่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 จ่ายให้ที่สุด
ตอนนี้แม่แม่แม่รอรอแล้วค่ะเลอันเลอันเล่นกี่โมงแล้วแม่ แม่มาหกโมงแล้วเนี่ยกับ
สองสามทุ่ม
มันมันนอนมานอนนี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
อุปกรณ์แล้ว ตอนนี้
ใช่
อ๋อแม่กำลังหาที่
ไม่เดี๋ยวคนอื่นมาก็ต้องนั่งกับเรา
อ้าว คิดว่าหมดแล้วสัมภาระ
ของพวกไอ้ไอ้เด็กๆไง
อยากเข้าไปเลยลูก
เราขึ้นเรือรอบแปดโมงนะคะ เราขึ้นก่อน เขาบอกว่าให้มารอบนเรือได้แม่ก็เลยมารอเลยค่ะ ได้นอนกันไหมแม่
สบายมาก
ทำไมหน้าตาแม่ร่วงโรยขนาดนี้
สบายมากค่ะ ตื่นเต้นเด็กๆ
โรยมาหลายงานแล้ว
เด็กๆจะได้ออกจากบ้าน
แล้วแมว
ลีโอ
ใช้แว่นดำปิดบังสายตาใช่ไหม
ตื่นเต้น
ใช่แล้วค่ะใช่
หลับหลับตื่นตื่นโอ้โห
เมื่อคืนได้นอนไหม
แล้ว ใช่หลับหลับนอนสบายดี
วันนี้งดแห่นางแมวนะ
น้องแมวนี่ตั้งแม่
ใช่ใช่
งดแห่นางแมวนะ
น้องแมวนี่ตั้งชุดเลย
เออ
เอาเลยค่ะนี่ค่
สวยงาม
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวบนฝั่งกันค่ะแม่สวย
ะนี่ค่ะคนสวย